ครับผม สวัสดีครับ ก็นะ ก็นี่ก็ออกเดินตามทุ่งนานะครับผม ไปดักที่ที่เราไปเมื่อเช้านี้นะครับผม ที่จุดที่คุณพ่อของช่างพงเขาบอกว่านะครับผม เป็นจุดที่น้องแอบมากินข้าวของชาวบ้านเมื่อเช้านี้นะครับผมเนาะ ก็เมื่อเช้านี้คาดว่าเราน่าจะไปกันแล้วนะครับ แต่เราไม่ได้ปูพรมค้นหาตามป่านะครับผม เราไปแค่ตรงเถียงนานะครับ เราไปแค่ตรงเถียงนานะครับผมเนาะ
ว้ายว้ายว้าย โอ้โห อย่าบอกใครเชียว
อย่าบอกใครเชียว งู
โอ้
งู งูลอกเสียก งูลอกเสียก ก็โน่นนะครับ คุณลุงก็เดินไปกับพ่อครับผมครับ
ไฟเอ้ย ไฟ
ฮะ อิหยังก่อ
เอาอะไรตั้ง
เอาอะไรตั้ง
เอาไหม เอาไหม
อะไรตั้งบ่ ตกคันแท่นาเด้อค่ะ เบิ่งตะกล้อง
คันนาจิ๋ว
โอ้ คันแท่นาเพิ่นครับ
จังเฮาไปเดินนั่นลูกเสือนี่เนาะ
เออ ออกค่ายเดินลูกเสือ เข้าค่าย เข้าค่าย
นี่เจ้าก็เอิ้นไฟ ไฟนี่แหละเนาะ
ตอนนี้ก็จะไฟกับคันแทนาอยู่
วันนี้เพิ่งออกมา เอาเหรอ
โอ้ ไปเอารถด้วยแล้ว
โอ้ ไปกับช่างพงเหรอ
โอ้ ตามไปเอารถ
ป้า แกทำนี่กับปอนสุดยอด
มันจะไปกอดผักนะ บ้งกระดาษเนี่ยต้นอันนี้
เอาสิ
เผือกนั่นเนาะ
เนาะ
เอาที่ตายเลย
ครับก็
มันนี่แม่นอีเตเฮาได้ อีเตเฮา
ที่เดินมานี่น่าจะได้เป็นกิโลแล้วนะ <laughs> นู่นนะครับผม ที่เราเดินมาฝั่งนู้นนะครับผมเนาะ มาไกล เออ มีแต่ปุ๋ยดิ
เอาอันนั้นน่ะคือจ่าเอ็มแท้พุ่น
กระจาเอ็มเนาะ
จ่าเอ็มก็ว่าเอาโดรนมาบินลูก แม่เมื่อยเด้
วันแล้วออกมาบินหรอบ่ จ่าเอ็ม
คือว่าซาดแม่โดรนเจ้า
ยังให้ได้พร้อมอยู่ ท่านได้ซาดอยู่
ไฟบ้านเพิ่นก็มีอยู่เด้อล่ะ
มาคันนี้ เออ
เอาเรานำทาง
ไปคันนี้เฮาเราไปหาจ่าเอ็มบ่
โอ้กลับขึ้น
ไปพุ่นละเทียงหน้าน้อยคอยนางพุ่นละ
อันนั้นเรียกว่าเดินตามหลังผู้ใหญ่ แล้วหลงทาง
เออมันสิอายเพิ่นนะ เพิ่นยังตัดเพิ่นยังไปพ่อทั้งตันดิ นะครับจ่าเอ็มมาแล้ว ใส่โดนเจ้าเด้ ถ้าเจ้าบ่ไม่โดนเจ้าสิโดน หาอะไรนะ รอโดนแล้ว โอ้ <laughs> ถ้าจ่าเอ็มไม่มีโดนเดี๋ยวจ่าเอ็มจะโดนเอง
โอ้เถียงนี่คักขนาดเนาะ
อู้เถียงหน้าหลายครับ
ยกไปโค้งของหน้านะขนาดพอเหมาะเลยนี่ นี่นะนี่เถียง
โอ้เฮ็ดเอากระเด็ดหัวหน้า
ขนาดพอเหมาะเลยนะ
<laughs> โอ้คอยว่าเขาไปเฮ็ดเอากับยกไปมันอันใดมันลำบากกว่ากันคอยว่าใช่ป่ะนะหัวหน้า
ไปพาไปทางไหนวะนี่
จักแล้วก็จะไปหาจ่าเอ็มตัว
บ่มั่นใจที่เลี้ยวขวาเลยครับมันนอกเจ้าน่ะ
เออ เอาตามสบายครับตามสบาย
ไปแล้วไม่ต้องกลับมานะ
พูนเขาเจ้าจะไปเถียงพูนเจ้าสิย่างไปยังพูนเขาไม่ได้ไปเถียงนั่นเด้ ลุงพันธุ์เอ้ย เขาจะไปเถียงพี่ เออจะถ่ายอยู่เถียงนั่นเด้อ พูนย่างไปพูนละ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ใส่โดน
โดนน้องกำลังออกมากำลังออกมา
เดี๋ยวเจ้าจะโดนนะ หากิโลหรอบ่ ขอยนึกว่ากิโลเดียวนึงไหม ขอยท่านได้เมื่อยเลย
หมาบ่สันหอบน่ะ
<laughs> ขอยทำท่าหอบไปซื้อ
เหลือแต่ว่าสิแลบลิ้น
ลุยไปเข้าไปไม่ได้หรอก แซงคนเข้าไม่ได้มันลก
อืม
น้องโทรมาบอกไปหาจะเข้าไปหาสอทอที่บ้าน
อืม
ไปหาอยู่นู่นสอทอเป็นดิพาไปทางไหน
พี่เราพี่กากับป้าอ้อยพี่เรา
อืม
อันนั้นบ่มาดอกอันกู้ภัยอันนั้นย่านปืน
เหลือแต่ป่าแซงที่เราเข้าไม่ได้มันรกมาก แต่ว่าบริเวณนี้เราพากันอ้อมแบบดักกันทุกทางแล้ว ก็
ตีวงล้อมแล้ว
แต่เออตีวงล้อม แล้วก็แบบล่าสุดก็คือเขาบอกว่ามากินข้าวอยู่ที่เถียงที่เราจะไปเนี่ย
เขาสิไปถามเจ้าของเถียง
เขาบอกว่ากินเมื่อเช้านี่
อ๋อ
ข้าวเขาหายแต่เมื่อเช้าเราไปแล้วรอบนึงเราไปแค่เถียงนาไง เราไม่ได้เข้าในป่า
แถวนี้นะ คนน่ะ กินข้าวกินน้ำสบายครับ
แมนอยู่ ก็ยังดีแบบว่าเรายังได้ยินข่าว
ยังเห็นร่องรอยเนาะ
เออเห็นร่องรอยก็แสดงว่า
บ่มีซีรี
ยังมีชีวิตอยู่ คือคนซ่อนน่ะมันไม่เหมือนกับคนหลงนะ อันนี้คือเขาซ่อนนะ จริงๆคือเขาก็น่าจะกลัวคนมั้งเพราะว่าคนเยอะ
เขาไม่อยากเมื่อบ้าน
ไม่เหมือนกับการหาคนหลง คนหลงก็หาทางจะกลับบ้าน แต่ถ้าคนซ่อนนี่ไปเรื่อยเลยครับ ไปใกล้ๆทางที่เขาเจ้าหมอบอยู่กับบ่เห็นเด้
สุดยอดเลยมาที่หนึ่งเลย เขาพอดีพอ
หนาเนาะ
ว่านมากัน
แม่นบ่
ครับผม
คนซ่อนกันมันบ่คือกันคนหาได้เนาะ
แม่น
ทางที่เขาจะหมอบอยู่ใกล้ๆนี่เขาก็บ่เห็นเด้
อาจจะนอนให้ปลาใหม่
อาจจะเห็นคนแล้วก็ลี้ย่านนะ
ไฟน้องไฟ อยู่แกเลยเนี่ย
เนี่ยนะพอนะ รอบที่แล้วกับทางตันนะพอ
เอาทางนี้
<laughs>
เอาอยู่บ่สูตรเฮ็ดงานน่ะ หรือเปลี่ยนออกมา
คิดว่ามัน
คือบ่ใส่เต็มยศมาคนน่ะ
อันศูนย์จ้ะ
อ๋อวันพุธ
ศูนย์คือ แทนที่จะเสียสายมาของมัน
ได้เจอกับ เจ้าไทยหรือเปล่า
โอ้ เสียงใคร เสียงไทยบ้านนอก
พ่อใหญ่ไทยบ้านนอก
ไปปล่อยแล้วรถ
ปล่อยแล้วปล่อยแล้วหาแล้วเฮีย
เฮ็ดสัญลักษณ์ให้เพิ่นแหน่ เร็วๆเด้อ ไปเจ้าหายเห็นดอกเจ้าได้ยินเสียงคนแต่สิมา
มาสิแลนหนีคนให้กันดิ
นั่นแหละ
เออ นะครับผมก็ นี่ครับเราก็ต้องเดินกันไปเรื่อยๆนะครับผม เราก็ข้ามห้วยมาแล้ว นะ ก็รอรถฝั่งนี้นะครับผมเนาะ ข้ามห้วยมารอรถฝั่งนี้เนาะกัปตันเนาะ
ฮะ
เนาะ
ครับเนาะเนาะ
ไม้แหย่ไม้แหย่ตูดนะ
ระวังอนาคอนด้ากัดนะ สู้ไม้นะ
<laughs> โมเมนอันชิเมโจได้ติเฮ้ย นอนชาเขียวว่ะเฮ้ย นะก็อันนี้ก็เดินต่อไปเรื่อยๆนะครับผม นี่ครับ มายังครับเนี่ยครับผม
ผักเที่ยงครับผัก
โอ้พักเที่ยงโอ้โอเคครับผมอยู่ไกลป่ะนี่
10 โล
อ๋อ10 โลโอ้จะเอ็มไม่ไกลนะครับผม10 โลนะครับผมก็อ่ะเดี๋ยวก็ตามหากันต่อไปนะครับผม เดินลาดตระเวนต่อไป สวัสดีครับ
ได้รถแล้ว